เอาละครับ ขอสวัสดีทุกคนกันเลยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับ ก็มาเรามาเริ่มกันเลยนะฮะ ใน Minecraft Lucky Block ครับผมอ่ะเหยียบมาปุ๊บ ได้เหล็กสี่ก้อนว่ะ เอาว่ะ เฮ้ย เจอ Enderman ครับ เราอย่าเพิ่งไปอะไรเลยดีกว่านะฮะ เราฟาร์มของเราไปก่อนแล้วกันครับ ได้ธนูอะไร shotgun bow เล็งดิดิยิงเข้าไป ไม่โดน ไม่โดนนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเราฟาร์มของเราไปก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็ อุ้ย ต้นเห็ด <laughs> เห็ดมันบักใหญ่ครับ มาฟาร์มเร็ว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 จะได้ไปบวกกับพวกแม่งครับ มา เข้ามาเลย ขอไม้ด้วยครับ เราจะรีบไปกลางกันนะฮะ หรือไม่ต้องรีบวะ อืม ผมก็ไม่แน่ใจ แป๊บหนึ่งนะ โอเค ขอครับไม้ stick ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า แล้วก็เอาเป็นดาบ เอาเป็นนี่มา แล้วก็ นี่ครับ โอเค ได้แล้วนะ เราก็ใส่หมวกครับ ทีนี้ แล้วก็ทำการขุด ขุด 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 โอเค ต่อไปเลยครับ จะได้ไปกลางกัน นี่ถึงแล้ว เฮ้ย เจอตีน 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 เจอตีนครับ เจอตีน เย้ย มันยิงกูก่อนเลยเว้ย ยิงแม่ง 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 ยัง ยังไง ยังไง เยอะ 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 อย่าเพิ่ง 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 ใจเย็นนะน้องนะ ยังไงหนู ยังไง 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 จะเอายังไง ยัง ยังไง อะไรที่ไหน อย่างไร หืม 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 แตกครับผม แตก บอกแล้วอย่ามาซ่ากับพี่นะน้องนะ โอ้ย มันแตก ผมก็เกือบแตกแล้วครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวกินแป๊บนะ โอ้โห ดาบมัน sharpness สองเลยเว้ย ดีนะดาบเราแรงกว่าครับ ไม่งั้นนี่กูแตกนะฮะ <laughs> โอ้โห มันได้ที่ฟาร์มเพชรเหรอ นั่นมันไม่ฟาร์มวะ เฮ้ย ทุกคนครับ รู้สึกว่า Minecraft จะอัปเดตใหม่นะ ทุกคนดูทองดิ มันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนใหม่ไหม ผมว่านะ เออ ทุกคนสังเกตไหมครับว่าทองมันจะเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะ เออ ผมว่าแบบมันเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะเนี่ย ทองเนี่ยมันเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เออ เนาะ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  ทองแม่งเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ Minecraft อัปเดตใหม่นะฮะ ตอนผมเข้ามาผมก็ว่าอยู่ เอ้ย ทำไมมันนานๆ เข้านานๆนะฮะ อ๋อ Minecraft อัปเดตใหม่นี่เอง อะไรแบบนี้ โอเค อันดับแรกนะฮะ เดี๋ยวต้องฟาร์มของก่อนครับ ไม่ฟาร์มก็อยู่ไม่ได้นะฮะ ต้องขอฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไปแล้วเว้ย ไม่อยู่แล้ว ไปไปไป เดี๋ยวเรากลับฐานแล้วก่อนนะฮะ เออ อุ้ย ดิน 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 บอกอันนี้มีดินเยอะชิบหายเลยเว้ย โอเค ไป ไป ปิดไปนะฮะ แล้วก็กลับฐานครับ นี่มาทำการคราฟเกราะของเรากัน นะ โอเค ใส่เข้าไป แล้วแบบผมขอเหล็กเพิ่มได้ปะ เออ ขอเหล็กเพิ่มได้ไหมอุ้ยอุ้ยมีคน มีตีนอยู่ข้างหน้าครับ มีตีนอยู่ข้างหน้า โอ้โห ได้ ได้อย่างเยอะ โอเค เจ็ด ค้ำเกงได้พอดีครับ อ่า ใส่เข้าไปนะ โอเค มา ใครจะเอา ใครจะมาก็มาเว้ยทีนี้ ขอกินก่อนนะ น้องไก่น้องวัว อ่า โอ้โห เหลือเพชรก้อนเดียวเอง ผมก็ทำไอ้นั่นได้ละ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปล่อยให้มันฆ่ากันเองก่อน ปล่อยให้มันฆ่ากันเอง เฮ้ย ตีน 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 เพราะฉันก็ มาเลยไอ้น้อง มา มา มึงมา มา อกแตกครับผม อันนี้อะไรเนี่ยฮะ อะไร อะไรเล่า อะไรเล่า ยังไง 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 เหลืออีกหนึ่งตัว ยัง ยังไง ยังไง ตกตายว่ะ เอาว่ะ เย้ยระเบิดพร้อมมา เย้ย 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 โอ้โห ไม่ธรรมดา เดี๋ยวผมฆ่าหมามันก่อนนะ ตูม มันหลบธนูเป็นครับ แต่หมามันหลบไม่เป็นเท่าที่ผมดู โอ้โหโดนด้วย โอเค เหลือผู้เล่นอีกสามคนนะฮะ รวมผมด้วยนะครับ ยิงหมามึงก็ได้ยิงยิงไม่โดนยิงหมามึงแล้วกัน มามามาหมาไอหมา กูยิงหมามึงก็ได้วะเฮ้ยมายิงหมาก็ได้ เย้ยพอมึงมาทางนี้อีกตัว เอาจะ <laughs> แกวิ่งตกเหมือนเล่นไม่เป็นนะฮะไอหมอนี่ แกเล่นไม่เป็นเหรอฮะเล่นเล่น ใครบอกให้เล่นไม่เป็นใครบอกให้เล่นไม่เป็นเอามีแต่จะตายนะครับมีแต่จะตายเล็งดิเนี้ยไก่ตุ้มแตกโอ้โหแตกต่อหน้าแตกคาธนูบอกเลย โอ้โหแตกครับเหลือคนเดียวเท่านั้นครับ ยังไงเอาไงนั่นเอาไงเอาไงยังไงยังไงกูยิงหมามึงเลยละกันตัวเสือกครับผม ยิงหมาก่อนลดกำลังมันก่อนครับอะไรระเบิดไม่ถึงพี่หรอกน้องโอ้แค่นี้เองโอ้พี่แค่ยืนอยู่หลังบล็อกพี่ก็ไม่เป็นไรแล้วน้องเอ้ย ยังไงอะไรยังไงโอ้โหยังไงยังไงโอ้โหยังไงครับยังไง โอ้อายุไม่เกี่ยวใส่เดี่ยวได้หมดครับนะ <laughs> เออเออมาดิมาดิโอ้ของข้างล่างเต็มเลยนะนายนะอยากได้หรือไม่ด้านล่างนั่น เย้ยพองปลานี่มา คิดว่าจะโดนพี่เหรอน้องฮะ คิดว่าพี่ไก่กาเหรอน้องอืมมา มาเลเวลกูเลเวลเยอะกว่านะเว้ยมาดิก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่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 ก็มาดิพี่เลเวลเยอะกว่านะเอาไงเอาไงยังไง <laughs> ยังไงครับยังไง กูปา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  เนี่ยเออยังไงครับยังไง โอ้ปาแล้วเปิดไปดักผมด้านบนหรอ เคไม่เป็นไรเคไม่เป็นไรอู้ได้เกือบมีรองเท้าใส่แล้วเงยมา พี่มีรองเท้าใส่แล้วน้องอยู่ดีๆก็ได้รองเท้าเฉยเลยครับแบบชีวิตดีๆนะฮะ เฮ้ยแม่งอยู่ไหนวะ อ๋อแม่งอยู่ด้านบนครับ ไป let's go เดี๋ยวผมขอขึ้นด้านบนก่อนแล้วกันนะ โอเค กูขอขึ้นก่อนนะ อย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งอะไรนะ โอเค เรียบร้อยครับผม ขึ้นได้แล้ว มา จะหมัดจะมวยจะคนอะไรก็ว่ามา เอา <laughs> แม่งควาย ไอ้เหี้ยแม่งขังตัวเอง คนหรือควาย เดี๋ยวนะ <laughs> คนหรือควายวันนี้ อ้าว โดนขัง ขัง ขังตัวเองแล้ว อีเพื่อนขังตัวเองละ อ้าว วิ่งเลยนะ วิ่งใหญ่เลยนะ วิ่งใหญ่เลยนะ โอ้โห คนหรือควายครับเนี่ย วิ่งโดนกับดัก ไอ้บ้าเอ้ย <laughs> ดูเกาะมันกับเกาะผมซะก่อนครับ แล้วผมฆ่าได้สี่คิว มันฆ่าได้ศูนย์คิวครับ ยังไง ยังไงหนู ยังไง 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 เยอะ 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 แล้วกูรอดได้ไงวะเนี่ย <laughs> แล้วกูรอดได้ไงวะเนี่ย โอ้โห ผมรอดได้ไงครับเนี่ย <laughs> เอาผมนึกว่าผมจะตายแล้วนะเมื่อกี้ แล้วกูรอดได้ไง เออ งั้นมึงอยู่นั่นแหละเพื่อน เออ ไม่ต้องออกมา เออ อยู่ต่อไป อยู่ต่อไป อยู่ก่อนนั่นแหละ ยังไงอะครับ ยังไง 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 จะเอายังไง <laughs> มันมีธนูรัวครับทุกคน มันยิงหมดยังวะ เนี่ยจริงยิงมาอีกดิ โอ้โห ระเบิด ระเบิด ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อยู่หลังบล็อกไว้ โอเค ไม่เจ็บปานใดครับ ยังไงอะครับ ยังไง ยังไง โอ้โห เอาระเบิดมาอีกแล้วนะครับ แป๊บนึงนะ ยืนอยู่หลังบล็อกจะไม่เจ็บมากนะฮะ ยังไง ยังไงฮะ ยังไง เยอะยังไง ยังไง เยอะ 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 พี่แกยิงมาแล้ว ยิงมาแล้ว ยิงมาอีกสี่หนู ยิงมาสิ <laughs> โอ้ยผมก็ไม่กล้าไป ไม่มีธนูนะครับ แต่ถ้าบวกตรงๆมันรู้ว่ามันแพ้ไง มันเลยไม่บวกนะ ผมว่า เออนะ คิดว่างั้นนะ นี่นี่กูอย่างนี้เลยละกันเพี้ยน อย่างนี้เลยละกัน ก็ยิงมาดิครับน้องๆ ก็ยิงมาดิครับ เออเออเออ โอ้โห โอ้โห สรัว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 เลยนะ รัวรัวเลยนะ คิดว่าพี่เป็นไรเหรอฮะ คิดว่าพี่เป็นอะไรเนี่ย ดูดาบพี่ซะก่อนน้อง โอ้โห ระเบิดมาปิดทาง โอ้โห ไข่กาเกินนะครับทุกคน แบบกูจะเอายังไงกับมึงดีวะเนี่ยฮะ โอเค ของหมอนี่ยังไม่หายนะฮะ น่าจะมีกระทานะไง โอเค ยาสปีด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเดี๋ยวผมทิ้งไปทำไม โอเค หมอนั่นมันออกมาแล้วนะฮะ หลังจากผมออกมาตรงนี้แป๊บเดียวเองครับ เย้ย เอาระเบิดมาปาใส่พี่ทำไมเนี่ยน้อง โอ้โห น้อง เฮ้ย พี่ขึ้นไปก่อนแล้วกันนะไอ้น้องนะ ไปผมขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้กระทาสะพานน้ำแข็งนะฮะ ถ้ามันใช้มุกเดิมผมก็เล่นมันได้นะครับ อืม ยาสปีด แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ปาทีนี้ปรึ๊ดตกตายเลยนะ ผมว่า เฮีย เอาไงดีวะ กินเนื้อสเต็กก่อนแล้วกันนะฮะ เอานี้มาประจำการไว้เลขสองดีกว่าครับ เผื่อได้ปลาใส่แม่งนะฮะ เดี๋ยวก็มาดิครับน้องๆก็มาดิครับ อ่าแม่งวิ่งหนี เฮ้ยแม่งวิ่งหนีแต่ไกลเลย <laughs> โอ๊ยกูอยู่กับมึงเกมนี้มึงไม่ยอมตายสักทีให้บ้านี้นะครับ มึงไม่ยอมตายสักทีนะมึงนะ ไอ้เวรเอ้ย <laughs> เอาแต่นี้อยู่ได้ เอ้ย ยังไงยังไงอ่ะเออเออเอาเอาเอาเออเออเออระเบิดสองอันเลยนะเออเอาที่สบายใจนะน้องนะ เออเอาที่สบายใจนะน้องนะพี่มีของดีมาให้ ปรับผ่านน้ำแข็งครับผม ผ่านน้ำแข็งครับผมจังหวะนี้จังหวะนี้ยังไงครับยังไงโอ้โหโอ้โหกูล่วง <laughs> โอ้ไม่น่าเลยครับไม่น่าเลยนะฮะเกือบแล้วเกือบแล้วอีกนิดเดียวนะครับที่ยิงเกาะผมแบบได้เปรียบมันนะเอาตรงๆนะแต่แบบ โหโคตรเซ็งเมื่อกี้โคตรเซ็งอีกนิดเดียวอะครับทุกคน แม่งเอ้ย <laughs> โอ้โหมันมันมันเหลี่ยมเยอะมันเหลี่ยมเยอะนะต้องเข้าใจ โอ้โหกูรวยกูรวย นี่มารวยตั้งแต่เปิดเกมเลยทีนี้น่าจะได้เปรียบชาวบ้านเขาแล้วครับ มาโหได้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 เหมืองแร่ครับทุกคนเปิดมาได้เหมืองแร่ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีมากๆนะฮะ ใครได้นี่อย่าปล่อยให้เหมืองแร่หลุดมือไปนะครับ เอ่อโอเคเอาเพชรมีเท่านี้เองเหรอ เยาวาทนเว้ยอู้นั่งไงมีอีก โอเค ขออีกได้ไหมขออีกเยอะๆเลยขอเยอะๆขอเยอะๆเหมืองแร่เหมืองแร่ ต้องการฟาร์มเป็นจำนวนมาก เออมีเหมืองแร่ไหมครับขอเหมืองแร่ได้ไหมเหมืองแร่มืดตึ๊บเลยวะนี้ อันนี้มืดตึ๊บเลยครับ อันนี้จะขอกล่องจริงนะ เออนี่กล่องจริงนี่กล่องจริงเปล่า อุ้ยยายาของยาของดีของดี potion เอ่อมันเป็นยายายาพิษนะครับ ยาติดพิษ อู้ pickaxe สวย โอเคผมไม่ต้องทำ pickaxe แล้วนะฮะ <laughs> ก็ตัว craft อยู่ไหนวะโอเคเจอแล้ว ก็คิดว่าทำเกราะเลยแล้วกันนะครับ อ่าทำเกราะ ทำหมวกเลยดีไหม ก็ดีนะก็ดี ดาบดาบได้ดาบอะไรดาบ sharpness สามครับพลังเทียบเท่ากับดาบเพชรนะฮะก็ถือว่าคิดได้ดีครับที่ แบบ ทำหมวกนะฮะเพราะหมวกมันแบบเปิด lucky block มันไม่มีหมวกไง เออประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวผมขอฟาร์มนี้ก่อนนะ สี่ก้อนสี่สี่เป็นแปดใช่ไหมแล้วก็สี่บวกสี่เป็นแปดนะเออก็เราสามารถทำกางเกงเหล็กได้นะฮะถ้าเกิดได้อีกก้อนหนึ่งสวย โอเคกางเกงเหล็กมาเลยครับ นะโอเคแค่เท่านี้เกาะเราก็หนาแล้วนะผมว่าเราพร้อมที่จะบวกกันแล้วล่ะครับ นะ โอเค we go เดี๋ยวอันดับแรกอันดับที่สองอันดับที่สามก็ต้องขออาหารนะฮะไม่มีอาหารอยู่ไม่ได้จริงๆครับเกมนี้ นะไม่มีอาหารอยู่ยาก โอเคถึงจะได้เนื้อหมูมาแล้วก็ตามนะฮะแต่ก็เอออาหารไว้เหอะอะไรแบบนี้นะ มาไปกลางกัน ซึ่งก็จะมีคนไปกลางก่อนเราแล้วนะฮะก็ไปเลยเราจะค่อยๆไปนะครับ มีตีนไหมมีตีนไหมไม่ใช่ยืนทิ้งของอยู่ตีนมานะเว้ยไม่เอาเยอะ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 อะไรวะ เฮ้ยทำไมเลื่อนรถนะ เยอะเยอะแม่งอยู่ไหนวะ อ๋อ กูนึกตกใจ กูอ๋อ กูเจอตีนละ กูเจอตีนละ แป๊บนึงนะ มา เจอตีนแล้วครับ มา จะมาก็มา ไอ้เวนเอ้ย ได้อะไรวะเนี่ย โอ้โห ได้แปลงเกษตรเอามาทำไมครับเนี่ย โอ้โห ได้เหล็ก ได้เหล็ก ได้เหล็กครับก่อนครับก่อน โอเค ผมต้องการรองเท้านะฮะ พอแค่นั้นพอ โอเค รองเท้าเท่านั้นพอ อ้าว บักอันนี้แม่งตกตายแล้ว เห็นชื่อขึ้นนะฮะ เออ เป็นงงๆ เฮ้ย มีตีนข้างหน้า ตีนข้างหน้าหนึ่งหน่วยครับ กางเกงเพชรครับผม ไปเอามันมาให้ฉันซะ ฉันต้องการกางเกงเพชรจริงๆเลย เฮ้ย ป่าไป ปั๊บ ไม่โดนแม่งด้วย ชิบหายเอ้ย ไป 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 ไปเอากางเกงเพชรให้พี่หน่อยน้อง เอ้า แล้วแม่งไปได้ไงวะนั่นน่ะ เอ้า ไปได้ไงมันวาร์ปไปเหรอ โอ้โห วาร์ปไปก็ได้เว้ย โห เราไปไม่ได้อะทุกคน เราไม่มีไอ้นั่น เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่มีบล็อกต่อนะฮะ โอเค หมอนี่อยู่ในนี้นะ หนึ่ง หมด โอเค ไป โดดไปได้อยู่ โอเค อยู่ในที่แคบๆแหละน้อง อย่าไปยืนเสียวๆให้พี่แบบกลัว เอ้า กูขึ้นไม่ได้อีก ไอ้บ้าเอ้ย Game Master Proof ดิ <laughs> Game Master ละมึงมา จะได้รู้ว่าเป็น master จริงไหมอะนะเพื่อน โอเค มันจะลงมาไหม มันไม่ลงมาว่ะ มันรู้ว่ามีตีนอยู่ด้านล่างนะฮะ โอเค เราก็จะค่อยๆตัดไม้ขึ้นไปนะครับ ปึ๊บ มันกดชิปเราว่ะเฮ้ย มา เอาว่ะ เอาว่ะ ไปข่มขวัญกำลังใจเขาหน่อย เยอะเยอะเยอะมันมันมาได้ไง มันมาได้ยังไงนี่ มันมาได้ยังไงนี่เอ้ย มันมาได้ยังไง อื้อหือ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 ยังไง ยังไง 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 มึงฟันมึงโดนมานะเอ้ย มึงฟันมึงโดนมานะเฮ้ย เออ ไม่เป็นไรเอ้ย มารับดาบแทนนะฮะเมื่อกี้ <laughs> เออ ได้ ได้ว่ะ ได้ว่ะ เอ้า มันไม่ใช่ตัวกางเกงเพชรเหรอ อย่าว่าทันเว้ย เอ้า ไม่ใช่กางเกงเพชรเหรอ เฮ้ย เสียงตีน เอ้า เสียงตีน เอ้า ด้านบนยังมีตีนอีกแล้วนั่นน่ะ ได้ไงวะเนี่ย แล้วไอ้นี่มาแต่ไหน ท่านมาแต่ใดกัน ฮะ เป็นงงๆครับ คือบักอันนี้มาได้ยังไงกัน โอเค โอเคครับไปดีวะ ชิบหายแล้ว โอเคมา มามึงจะมาก็มามึงจะมาก็มา เออ จะมาก็มา กูขุดมึงลงมาก็ได้เพี้ยน เออเออเออตกใส่หัวพี่น้อง อืม ลงมา ลง ลงมาคุยกันดีๆ ลงมาคุยกัน ลงมาคุยกัน อ่า ลงไป อ้าว โอ้โห สเต็ปตีนพี่แกนี่เด็ดมากนะฮะ ผมบอกเลย กูน่าจะฆ่ามึงแต่แรกเลย เพื่อน เพื่อนเอ้ย ยังไงอะครับ ยังไง ไม่มีธนูด้วยกู Explosive Bow แต่ไม่มีลูกโบ เฮ้ย หนักใจ หนักใจ สอง หนึ่ง โอเค let's go motherfucker มา มาที่นี่มึงมา มึงไม่มีธนูด้วยมึงเอ้ย มา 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 จะมาก็มา แม่สเต็ปตีนพี่แกนี้แบบ <laughs> บอกแล้วอย่าสเต็ปตีนดีน้อง ล่วงเลยไหมล่ะ สมน้ำหน้า โอ้โห ไอ้นั่น ไอ้กอบเพชร ไอ้กอบเพชร กอบเพชร บ้าเอ้ย แม่งฆ่าไปสองแล้ว เอาแม่งฆ่าไปหนึ่ง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกี่คนวะเนี่ยตกลง โอ้ มันกำลังจะบวกเขานะฮะ แม่งกำลังวิ่งบวกกันนะครับ ทุกคนครับ ปล่อยมันฆ่ากันก่อนดีไหม ดีไหม หรือยังไง ยังไง มันกำลังใส่กันเลยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ แม่งกำลังบวกกันเลย มา บวกกันเลยพี่น้อง บวกกันเลยพ่อแม่พี่น้อง บวกกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เออ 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 แตกไปครับผม แตกหนึ่งเหลือหนึ่งนะฮะ โอเคแป๊บนึงนะ กูขอฟาร์มก่อน โอเค กูได้กางเกงใหม่แล้วเว้ย เฮ้ย มา อ๋อ ไอ้นี่มันโดนอุดไว้เว้ย แล้วแบบมันขึ้นไปไม่ได้นะฮะ ก็เลยแบบติดแงกเลยใช่ไหม โอเค น่าจะได้ ได้อยู่นะฮะ ได้อยู่ ไอ้หมอนั่นอยู่ด้านบนนะฮะ รู้สึกว่าจะมีเกาะเพชรเหมือนกันนะครับผม โอเค ขึ้นไปหน่อย เราจะขึ้นไปด้านบนได้จังไดเนี่ย อ่ะ แป๊บนึงนะ ตีนอยู่ไหนวะ นี่ทิ้งไปเลยก็ได้ครับ ไม่น่าจะได้ใช้นะ โอเค มันอยู่นี่ มีระเบิดเอาไปอัดมันไหมวะ เย้ย แม่งอยู่นี่ แม่งอยู่นี่ แม่งอยู่นี่เลย แม่งอยู่นี่เลย เอาไงดีครับพ่อแม่พี่น้อง บวกแม่มเลย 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 เอ้า กูตก ไอเวนเอ้ย ตกมาได้ยังไงเนี่ย โห ตกเฉยๆนะเมื่อกี้ มึงเด้อ มึงเด้อ หาความเงย นี่กูตี กูตี กูตบ ตบด้วยดาบ ตบด้วยดาบ ตาบด้วยดบ ตบด้วยดาบ มึงจะ skill วิ่ง มึงจะวิ่งหนีไปไหน นี่เรียบร้อยครับ โอ้โห เรียบร้อยนะทุกคนครับ โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะ ก็ <laughs> นั่นแหละครับ ต้องฟาร์มไว้ก่อนนะฮะ ถึงจะชนะครับ มีโอกาสชนะสูงกว่านะ โอเค งั้นก็คลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะ เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โอ้โห เกือบชนะนะตาแรก แต่ตาสองนี้ไม่พลาดนะฮะ บอกเลย